วิชานาฏศิลป์ สวัสดีค่ะ นักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์อีกเช่นเคยนะคะ พบกับคุณครูเบญจมาศทองลือ หรือคุณครูนุ่นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการละเล่นพื้นบ้านของไทย ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต และการประกอบอาชีพของคนไทยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูตัวอย่างการละเล่นเลยนะคะ การเล่นงูกินหาง แสดงถึงความรัก ความผูกพันของพ่อแม่ลูก
งูกินหาง การเล่นงูกินหางเป็นการละเล่นกลางแจ้ง จะใช้จำนวนผู้เล่นประมาณสิบคน มากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ วิธีเล่น เริ่มจากการแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเป็นพ่องู ฝ่ายหนึ่งเป็นแม่งู คนที่เหลือเป็นลูกงู ผู้เล่นแต่ละคนต้องจับเอวแม่งูต่อๆกันไปเป็นแถวยาว จากนั้นก็เริ่มเล่นประกอบเพลงรับไปมา สุดท้ายพ่องูจะบอกว่ากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แล้วจะวิ่งไล่จับลูกงูกิน แม่งูต้องกางมือป้องกัน ถ้าลูกงูตัวไหนถูกพ่องูจับได้ ก็ต้องออกจากการเล่น ที่เหลือจะเล่นต่อจนกว่าลูกงูจะถูกจับหมด
การเล่นรีลีข้าวสาร แสดงถึงอาชีพการทำนา
รีรีข้าวสาร มีจุดมุ่งหมาย ฝึกความว่องไวและความสามัคคี จำนวนผู้เล่นไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น วิธีการเล่น หนึ่ง เลือกผู้เล่น สองคน ทำหน้าที่เป็นซุ้ม โดยการเอามือประสานกัน เหนือศีรษะเป็นซุ้มโค้งๆ สอง ผู้เล่นคนอื่นๆ เกาะเอวหรือเกาะไหล่กันไป สาม ผู้เล่นที่เป็นซุ้ม จะร้องเพลงประกอบ สี่ ผู้เล่นคนอื่นๆ เดินลอดใต้ซุ้ม ซึ่งหัวแถวจะต้องเดินอ้อมหลังผู้เล่นที่เป็นซุ้ม ห้า เมื่อร้องเพลงถึงประโยค พานเอาคนข้างหลังไว้ ผู้ที่ประสานมือเป็นซุ้ม จะลดมือลงมา กักตัวคนที่อยู่ตรงซุ้มไว้ และผู้ที่ถูกกักตัวไว้ จะถูกคัดออกจากแถว แล้วจึงเริ่มต้นเล่นใหม่ ซึ่งต้องกักตัวให้ได้หมดทุกคน เกมถึงจะจบนะคะ กติกา ผู้เล่นที่ถูกกักตัวไว้ จะต้องถูกคัดออกจากแถวค่ะ
การเล่นเดินกะลา แสดงถึงการนำวัสดุธรรมชาติมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้
เดินกะลา การละเล่นเดินกะลาเป็นการละเล่นที่สะท้อนการดำรงชีวิตของคนไทยได้อย่างหนึ่ง คือ คนไทยนั้นนิยมนำมะพร้าวมาใช้ประกอบอาหาร ทั้งคาวและหวาน จึงทำให้เหลือกะลามะพร้าวจำนวนมาก คนไทยจึงคิดของเล่นที่ทำจากกะลาขึ้น เด็กๆจึงมีของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่ไม่ต้องซื้อหาให้สิ้นเปลือง ทั้งยังเล่นง่ายและไม่ยุ่งยาก จำนวนผู้เล่นในการเล่นนั้นไม่จำกัดว่าจะเล่นกันสักกี่คน การทำกะลาสำหรับเล่นนั้น โดยจะเอาเชือกเส้นหนึ่งยาวประมาณหนึ่งวา ร้อยกะลามะพร้าวสองอัน โดยที่เราไม่ต้องเจาะรูแต่อย่างใด เพราะกะลามีรูอยู่แล้ว ผู้เล่นจะขึ้นไปยืนบนกะลามะพร้าว โดยใช้นิ้วหัวแม่เท้าหนีบเชือกไว้ทั้งสองเท้า เมื่อเริ่มเล่น ทุกคนยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้น พอได้ยินเสียงสัญญาณให้รีบเดินไปที่เส้นชัย ใครเดินไปถึงก่อนถือว่าชนะ ในระหว่างเล่นเด็กๆจะรู้สึกตื่นเต้นและลุ้นว่าจะเดินไปถึงเส้นชัยหรือไม่
ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เราไปทำการบ้านกันเลยนะคะ การบ้านให้นักเรียนบอกชื่อการละเล่นไทยที่นักเรียนชื่นชอบ มาคนละสองชื่อค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย